สวัสดีครับ ช่องมีปะเลอะครับ วันนี้ปามาต๋ำบะม่วงใส่น้ำปู๋ครับเนาะ ต๋ำเมืองๆ เฮานี่เนาะ วัตถุดิบก็มี นี่บะม่วงครับ ได้มาสองแก่น อันนี้ชะอมหรือว่าผักละครับเนาะ อันนี้ก็ใบชะพลูหรือผักแค น้ำปู๋ นี่พระเอกของงาน แล้วก็น้ำปลาร้าครับเนาะ มีพริกแห้ง กระเทียม แต่อีกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาลงมือสับบะม่วงก่อนครับเนาะ นี่เฮาก็สับบะม่วงเสร็จแล้วครับนี่ ต่อไปก็ต๋ำเครื่องต๋ำพริกเลย ขั้นตอนแรกครับ ใส่กระเทียมลงไป ต๋ำกระเทียมละเอียดแล้วก็ใส่พริกเลยครับ พริกแห้งอย่างตี้ผมบอกคลิปก่อนๆ นะครับ ถ้าอยากจะหื้อต๋ำละเอียดต๋ำง่าย เอาไปตากก่อนครับ มันจะโขลกจะต๋ำละเอียดต๋ำง่ายเนาะ ต๋ำละเอียดเร็วประมาณนั้น นี่ละเอียดปอประมาณครับ ใส่ใบชะพลูไปเลยครับ นี่ใบชะพลูหรือใบไอ้ผักแคบ้านเฮานะครับ ต๋ำไปตวยเลยครับนี่ จะได้หอม ลองไปเยียะไปกิ๋นผ่อเนาะ เสร็จกั๋นนี่นะครับ มะม่วงลงไปเลย มะม่วงนี่จะปอกเปลือกเหียลูกนึ่ง แหมลูกนึ่งผมบ่ได้ปอกเปลือกเนาะ นี่ครับ ใส่น้ำปู๋ไปเลยครับ ได้หน้าต๋าประมาณนี้แล้วก็ นี่ครับ ชูรสครับ ใส่น้อยลำน้อย ใส่นักลำนัก กว่าเปิ้นว่า ใส่ไปเลย น้ำปลาร้าครับ เสร็จก็เด็ดผักละใส่ตวยเนาะ อ้อย อ้อยตวยนี่ ก็แล้วแต่นะครับ ว่าใผจะผสมบ่ผสมเนาะ แต่ผมนี่ผสม หอมดีครับ พอแล้วครับ ใส่บ่นักนะ ใส่นักก็บ่ลำ ขั้นตอนสุดท้ายก็น้ำป๋า จกๆๆ ไปฮะ เรียบร้อยครับ เตรียมผ่อตอนจัดจานครับ นี่ครับ หน้าต๋าของตำมะม่วงใส่น้ำปู๋ครับ นี่ก็ผักแคเนาะ กับผักละ โอ้ เป๋นจู้กั๋นเลยครับ คลิปหน้าก็ลองมาติดต๋ามกั๋น ผ่อว่าจะมีเมนูไหนมาแนะนำแหมครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ช่องน้อยๆ ช่องนี้ครับ ช่องมีปะเลอะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ